ขณะนี้เวลา 11:44 นาทีนะครับ 11:44 นาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธ นะครับท่านได้ จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับไปยัง อำเภอปงนะครับเนาะ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่กิโลแล้วนะครับจากจุดนี้ไป
ขอความกรุณานะครับอย่านำผ้านำเงินหรือลอตเตอรี่ให้หลวงตาเหยียบนะครับขอความกรุณานะครับ
นะครับ คุณยาย ครับเวลาหลวงตามาถึงเราก็จับไปนั่นแหละครับ จับ ครับถ้ายกได้เราก็ยกถ้ายกไม่ได้เราก็จับไว้เนี่ยอย่าง2แพ็คเนี่ยแบบนี้จับไว้ได้เลยนะครับครับผม นี่นะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาก็จะถึงแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับ ซึ่งพี่น้องญาติธรรมนะครับท่านก็มารอกันเยอะเลยครับ หมู่บ้านกองทุนนะครับแม่ของแผ่นดิน นะครับ ตะลงมาแล้วครับ ตะลงกินข้าวยัง กินแล้วบ่ มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นดูหลวงตานะครับ ชื่นชมบารมีหลวงตานะครับให้กำลังใจท่านนะครับผมสาธุเงยหน้าขึ้นนะครับ ต้องก้มนะครับ ถ้าก้มเดี๋ยวจะไม่เห็นท่านนะครับ
เตรียมพร้อมเลยนะครับ พวงมาลัยหลวงตาท่านเคาะเสร็จแล้วท่านก็จะให้กลับคืนเนอะไว้บูชาพระที่บ้านนะครับใส่รถก็ได้นะครับ
เงยหน้าขึ้นครับ ท่านเลยครับชื่นชมบารมีท่านได้เลยนะครับผมชื่นชมบารมีท่านได้เลยครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ก้มหน้านะครับ
คุณยายยกขันขึ้นเลยคุณยาย ยกขันขึ้นเลยครับ เตรียมพร้อมยกเลยนะครับ อ๋อน้ำยกไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาวางบนน้ำเลยครับแล้วก็จับไว้แบบนั้นเลยครับแล้วจับไว้ด้วยเด้อแบบนั้นแหละครับแบบนั้นแหละครับ
จับอย่างนี้เหรอคะ
ครับคุณแม่ยกได้ไหม ถ้ายกไม่ได้จับไว้ครับถ้ายกได้ยกขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวก้มหน้าเดี๋ยวจะไม่เห็นท่านนะครับผมเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นยกขึ้นนะครับ
จับไว้ก่อนครับ จับของถวายก่อนครับ
สาธุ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  สาธุยกขึ้นครับสาธุนะครับจับของก่อน
นี่ของคุณยาย คุณยายยกถาดขึ้นเลยเด้อหลวงตามาถึงเด้อ ครับผม
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นดูหลวงตาเลยนะครับผมสาธุ สาธุนั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับ
เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลย
สาธุสาธุ
นะครับ
สาธุยกขึ้นเลยครับผมสาธุยิ้มให้หลวงตาเลยนะครับผม ให้กำลังใจหลวงตาเลยนะครับพวงมาลัยหล่นแล้วลูก
ยกขึ้นเลยเด้อคุณแม่เด้อยกขึ้นเลยครับนั่นแหละครับยกไปเลยครับ สิ่งของยกไปไหมครับยกไม่ไหวจับไว้ได้นะครับเด้อท่านก็อนุญาตอยู่ถ้ายกไม่ไหวเราจับไว้ได้ถ้ายกไหวก็ยกนะครับ
ยกได้มือแต่เอานะครับผมยกได้ไหมหนูยกได้ไหม
ยกได้แบบ <laughs> ยกได้แบบจะหลุดมือแล้ว
แล้วจะ บอกแล้วจะไปยกถ้ายกเดี๋ยวได้มันจะไม่เห็นหลวงตาเพราะต้องก้มหน้า
ยืดตัวตรงๆไว้เลยนะครับ
ตรงจับเลยครับ
จับไว้เด้อพี่เด้อจับไว้ก่อนครับ
แต่ละครับผมแต่เลยนะครับผมสาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผม
ครับตรงๆนะครับผม
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม
นั่งตัวตรงๆนะครับเงยหน้าขึ้น
เตรียมพร้อมเลยครับเตรียมพร้อมเลยนะครับคุณแม่
นะครับผม
เตรียมพร้อมเลยครับเตรียมพร้อมยกเลยยกได้ไหม ยกไม่ได้เอาสอนได้เลยคุณแม่เด้อเอาสอนแล้วจับไว้แบบนั้นจับไว้เลย
สาธุสาธุ
ครับผม
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นดูท่านเลยครับไม่ต้องก้มหน้านะครับไม่ต้องก้มหน้า ก้มหน้าเดี๋ยวไม่สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ ยกน้ำนะพี่เด้อยกได้ไหมน้ำ จับน้ำไว้ด้วยพี่จับน้ำไว้ด้วย คุณแม่ยกได้ไหมยกได้ยกเด้อคุณแม่ยกไม่ได้ก็จับไว้ได้ครับ กับสิ่งของที่เรานำมานะครับเตรียมพร้อมนะครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับผม เบื้องหลวงตา
จับไว้เลยครับจับน้ำไว้ก่อนเด้อ
น้ำไปก่อนเอาบุญก่อนครับเอาบุญก่อนครับรูปเดี๋ยวไปแคปเอากับตั้มดั้มซิ่งเลยนะครับ
มาเอาของผมได้ครับเอาของผมได้ ครับผม เตรียมจับไว้ก่อนนะครับ
ครับไปแคปเอากับตั้มดั้มซิ่งนะครับมันปล่อยเสียเงินจากบาท
แคปฟรีครับแคปฟรีจับไว้เด้อพี่เด้อจับไว้ก่อน
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้า
ถ่ายไม่ทันอยากได้ภาพตัวเองก็ไปเอาที่ตั้มดั้มซิ่งครับ
ไปแคปเอาเลยท่านให้แคป
ได้ครับผมได้ครับผม ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับพี่ท่านบอกว่าจับภาพให้หน่อยเดี๋ยวผมจะจับให้ครับ แบบนี้สวยแน่นอนครับอยู่คนเดียวเนี่ยยังไงก็สวยแน่นอน
เอาต่ำลงครับต่ำลงครับผมสาธุ
สาธุสาธุครับผม ครับผ่านโรงเรียนแม่แดงตรงนี้ก็เป็นห้วยแม่แดงครับ หลวงตาท่านจะธุดงค์ข้าม ผ่านห้วยแม่แดงนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ มุ่งหน้าอย่างอำเภอปง นะครับ ครับสวัสดี ญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ โอ้นี่พี่น้องชาวต่างชาติด้วย ท่านมารอหลวงตา มาแล้วนะครับ Hello you come from
Where you come from?
อเมริกานะครับโอ้ท่านบอกว่าอยู่อเมริกานะครับ อเมริกาครับหลวงตา
เก็บไว้
ถวายผู้ไทยได้ด้วยนะครับ
มาจากไหนที่จากไหน
อเมริกาครับหลวงตา
อเมริกา
พูดไทยได้ครับหลวงตาพูดไทยได้
ได้ครับอะไรเก็บไว้นะเอาลูกขึ้น เอาอยากครับถ่ายรูป
โอ้อยากถ่ายรูปเขาบอกก็อยากถ่ายรูปครับ
แต่ด้วยครับแต่ลงครับแต่ด้วยกันเลยครับ ครับยกขึ้นยกเลยครับยก
อเมริกาท่านบอกว่ามาจากอเมริกา คุณหมอรับเนี่ยรับมะพร้าว ครับสาธุครับผม คุณพ่อท่านถวายมะพร้าวนะครับ ท่านพูดไทยได้
เรียบเลย
ครับ
หาได้ปลามาบอกครับ คือว่าหลายปีเลยเนาะ
อยู่
นครพนม ครับเดินทุกปี
เดินทุกปีครับเดินทุกปี
ทุกปี
ครับ
เดินมาจากนครพนม
เดินมาจาก หาดใหญ่
หาดใหญ่ด้วย
ครับเดินมาจากหาดใหญ่จนมาถึงที่นี่ ครับ
โอ้
โอ้ท่านพูดไทยได้ด้วยครับ แสดงว่า ท่านอาจจะมาอยู่ไทยนานนะครับ ตอนนี้ 11:55 นาทีแล้ว เตรียมยกเลยนะพี่นะยกน้ำขึ้นครับยกไหวไหม ยกไหวยกขึ้นเลยครับ เตรียมพร้อมเลยนะโอ้คุณแม่ไม่ไหวแน่นอนคุณแม่จับน้ำไว้ได้คุณแม่นะ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นนะครับสาธุ สาธุสาธุ
จับที่น้ำด้วยครับจับที่น้ำด้วยครับผม หลวงตาบอกว่าให้เงยหน้าขึ้นมองด้วย <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นหลวงตานะครับเนาะ บางคนก้มหน้าถ้าก้มหน้าจะไม่เห็นท่านนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ